สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น The Game The King of Fighters All Star วันนี้ก็ตามที่เพื่อนๆหลายๆคนเรียกร้องกันนะว่า อยากให้ผมจัด tier ตัวละครนะ อันนี้ซึ่งผมไปหามาจากเว็บต่างๆนะ ตั้งแต่ช่วง Tekken นะมันไม่มีให้อ้างอิงเลยอ่ะมันมีให้อ้างอิงเฉพาะพวกไอ้ช่วง Street Fighter นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมทำยากอ่ะคือไม่มีอะไรอ้างอิงและตัดสินใจลำบากนะ แต่ผมก็จะพยายามทำมานะอาจจะถูกใจหรือไม่ถูกใจมากก็ขออภัยไว้ณต้นคลิปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็มาจัด tier เลยนะครับก็คือผมจะมีทั้งหมด5คลาสนะ คลาส D คลาส C คลาส B คลาส A แล้วก็คลาส S นะ ซึ่งถ้าผมเอาตัวละครทั้งหมดภายในเกมนี้มาพูดนะก็คงวันนี้คงไม่หมดแล้ว <laughs> วันนี้คงไม่หมดชั่วโมง2ชั่วโมงก็คงไม่จบพูดง่ายๆซึ่งฉะนั้นผมจะเอามาเฉพาะ พวกที่เป็น EX แท้และไม่เป็น EX แท้ ไม่เป็น EX แท้เป็นยังไงก็คือว่าพวกเฟต้าที่กลายเป็น EX พวก BS ที่กลายเป็น EX พวก SS ที่กลายเป็น EX นะ ทั้งพวก Collabo หรือไม่ Collabo นะ แล้วก็พวก EX แท้เลยนะ ซึ่งผมจะมารวมและมาจัดคลาสนะ ฮะแล้วไม่ต้องห่วงผมมีภาพประกอบนะแต่ภาพประกอบผมนี่ค่อนข้างจะหายากนะ <laughs> เพราะผมทำในมือถือแล้วก็ทำยากด้วยกว่าจะเรียงตัวละครกว่าจะเรียงเรื่องนี้นะ ซึ่งผมจะพยายามนะ โอเคเรามาเข้าเนื้อหาเลยนะ เริ่มแรกเราจะมาเริ่มจากที่คลาส D นะคลาสล่างๆสุดเลย อันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆแนะนำว่ายังไงอ่ะตัวหลังสุดคือตัวที่อ่อนนะตัวหน้าสุดคือตัวที่เก่ง ประมาณนี้นะ โอเคถ้าเข้าใจประมาณนี้แล้วก็มาเริ่มกันเลย ก็เริ่มแรกจาก พวกคลาส D นะพวกเฟต้าหรือไม่ก็คือพวก FES ประมาณนี้นะ ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรแหละ <laughs> เรียกเฟต้าเฟต้าแล้วกัน ก็พวกที่ เฟต้าที่เปลี่ยนเป็น EX นะ ตัวล่างท้ายเลยอันนี้ผมยกให้ เลโอน่านะ ก็เลโอน่าสายเกาะสีน้ำเงิน ที่สามารถเปลี่ยนเป็น EX ได้ก็ คือเขาเป็นสายป้องกันก็จริงแต่เหมือนกับท่าเขาอ่ะมันไม่ได้เป็นท่าปล่อยระยะไกลมากเกินไปอ่ะ คือของเขาเน้นเฉพาะติดพิษเฉพาะรอบๆตัวมันก็เลยว่ารู้ว่าอาจจะไม่ค่อยจะเก่งเท่าคนอื่นนะผมมองอย่างนี้นะ ส่วนตัวต่อไปนะ ลูคัสนี้ก็คือยังไงอ่ะ เขาก็มีท่ามีข้อดีของเขานะแต่เหมือนยังไงมันไม่เด่นเท่ากับลูคัสที่ว่ามันมาตัวใหม่ๆเป็น EX แท้หรือเป็น EX สายเกาะสีน้ำเงินอ่ะ ผมก็เลยจัดว่าเป็นตัวอยู่ที่มันท้ายๆอยู่นะ ก็เก่งกว่าเลโอน่าด้วยกัน แล้วก็อีกคนนึงก็มาที่โอโรจินะ โอโรจิเฟต้าตัวนี้ก็ มือใหม่แนะนำให้ทำไว้นะผมก็ทำเป็นกรอบแดงเลยนะ กรอบแดงแล้วก็กะว่าจะปั้นเป็นปั้นดาวแดงด้วย ก็เป็นสายฮิวนะมีตัวฮิวมีการฮิวภายในตัวแล้วก็ปล่อยพลังเป็นสายผลักดันแล้วก็สายโจมตี ระยะไกลได้ค่อนข้างจะดีนะเน้นเป้าหมายค่อนข้างจะดีถ้าติด critical ของเขาได้ค่อนข้างจะเก่งนะ ส่วนมาอีกตัวนึงก็เป็นชุนลีนะ ชุนลีก็ชุนลีเขียวนี้คือ ผมจะใช้เป็นตัว support นะคือเป็นตัวเพิ่มยิวให้กับการ tag in ในพวกเนี้ยไม่ใช่ tag in หรอก แบบ sup อะ sup เพิ่มยิวอะประมาณนี้นะ แล้วก็มาอีกคนก็นีน่านะ ก็เหมือนกันนะนีน่ากับชุนลีนี่คือผมตัวต้นๆจะเน้นกับ สายกับเป็นยังไงอะพวกคิวได้มากกว่ากับเน้นสายโจมตีได้หนักๆนะถ้าว่าเป็นพวกเฟตต้านะ นีน่าก็เทคเก้นนะนีน่าเทคเก้นก็จุนลี สตรีทไฟเตอร์นะเดี๋ยวเผื่อสับสนนะคือพวกนี้มันพวกยังไงอ่ะจะประมาณว่านีน่าก็มีท่ารีค่อนข้างจะดีนะถ้าจับท่าพวกเนี้ยเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ค่อนข้างจะเก่งนะผมเลยจะจัดว่าท่านตัวต้นๆสำหรับตัวเฟตต้านะ อันนี้ผมลืมบอกไปผมจัดตามอันดับ คอร์สของตัวละครนะซึ่งผมจะให้ดูทีว่าคอร์สอยู่ตรงไหนนะ ก็ประมาณนี้นะคอร์สตัวละคร ก็มี5ตัวละครนะก็ผมจัดประมาณตามนี้นะ ส่วนต่อไปเรามาจากคัส D แล้วก็ขึ้นคัส C นะคัส C ก็เป็น BS ไป EX นะ อันนี้ก็มี3ตัวละครนะก็หลังสุดผมแนะนำเป็น ลูคัสนะ ลูคัส BS ก็อันนี้เขาก็ค่อนข้างจะเก่งนะ จะเก่งมีท่าปลดพลังมีท่าพวกนี้ แต่ผมดูแล้วถ้าเป็น BS นี่ผมคิดว่าสู้ เลโอน่ามาได้นะ เลโอน่าค่อนข้างจะเก่งกว่านะคือมีการปล่อยไฟยังไงอะรอบตัวคือติดคิดค่อนได้ง่ายอะ แล้วก็ ยังไงดูท่าดูดุดันแล้วก็ มี option การ์ด option ก็ของเขาเฉพาะตัวแล้วก็เป็นท่าการ์ดกรอบรุ้งอะของเขาอะ ค่อนข้างหาง่ายนะการ์ด3เกตอะหาง่ายของเขาผิดจากลูคัสนะค่อนข้างจะหายากนะ ก็ถ้าไม่สมตู้พวก BS หรือ EX จริงๆก็จะไม่ได้การ์ดพวกกรอบรุ้งมาเลยนะพวกการ์ด3เกตอ่ะ แล้วก็มาอีกตัว BS ตัวแรกนะตัวที่เก่งผมคิดว่าเก่งสุดนะก็ผมแนะเป็นโอโรจินะโอโรจิ BS จะกลายเป็น EX นะ ก็ของเขาก็ยังไงอ่ะเป็นสายยิวในตัว ถึงเป็นสาย balance แต่ของเขาอยู่ทนนะแล้วก็เกรดนี้เพิ่มอย่างไวเหมือนกัน ส่วนมากพวก BS นี่เกรดจะเพิ่มไว้อยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวหรอกเกรดการใช้ท่าไม่ตายอ่ะ แต่คือของเขาจะมีการยิวไงยิวค่อนข้างจะสูงแล้วก็การโจมตีแบบติดตามปล่อยพลังพวกเนี้ย ผมยกให้โอโรจินะ3ตัวละคร พวกเนี้ย BS ไป EX อันนี้ก็มาเร็วๆนะไปกันที่คลาส B เลย คลาส B นี่จะเป็น ตัว SS นะไป EX อันนี้จะไม่ใช่เป็นพวกคอมโบ เทคเก้นสตรีทพวกไซเตอร์พวกนี้ไม่ใช่นะเป็น EX ที่ว่ามาจาก SS นะ เป็น EX ที่มาจากพวก SS สาย story หลักนะสายซีรีส์หลักพวกเนี้ย ก็ตัว ลังท้ายนะผมแนะนำให้เป็นคาโต้นะลังท้ายสุดแล้วก็สำหรับคาโต้นี่สาย balance นะผมมองว่าของเขาเฉยๆนะถึงจะมียังไงอ่ะถ้าจับถ้าปล่อยพลังแล้วก็ถ้า strike นะ แต่สำหรับสาย balance สีทองผมก็มองว่ายังไม่ว้าวเท่าไหร่นะแต่การโจมตีของเขาลูกเล่นเยอะนะรู้สึกว่าลูกเล่นของเขาจะค่อนข้างจะดีก็ผมไม่อยู่ท้ายๆไปก่อนแล้วกัน ส่วนมาที่คุซาฮินะอันนี้ไม่ใช่เคียวนะ เป็นแบบร่างโคลนอีกที ก็ ของเขามีทั้งเด่นทั้งท่าโจมตีปกตินะที่ปล่อยไฟรัวๆแล้วก็ท่าพวก skill อะ แต่เสียดาย skill ผมรู้สึกว่าของเขาค่อนข้างจะยังไงอะสั้นๆนะไม่ค่อยจะเยอะว่าวู้ว้าวอลังการสักเท่าไหร่แต่ถ้าเทียบกับคาโต้นี่คือยังไงอะถ้าโจมตีปกติของเขายังเด่นกว่านะสับคุซาฮิ แล้วก็มาที่สายเกราะเราเหมือนกัน จิสุรุนะจิสุรุของเขาถ้าปั้นได้ดีนี้เล่นเก่งนะ เก่งมากๆเลยแต่ผมแนะนำนะใน PVP อ่ะผมแนะนำอย่างนะว่าอย่าไปซัดเดี่ยวกับริวนะเพราะริวเขามีการต้านทานแล้วก็สะท้อนโฮลี่นะผมเจอทีไรต่อให้ผม3ดาวนะก็สะท้อนตายทุกทีครับสำหรับจิสุรุนะแต่ว่าถ้าว่า PPE นี้ สบายครับลุยสบายเลยของเขามีท่ารีสกง skill ค่อนข้างจะดีนะปล่อยพลังมั่ง strike มั่งแต่เขาไม่มีท่าจับแนะนำแค่นี้ แล้วก็ ติดกันมานะก็เป็น ฮิโอรินะ ฮิโอริก็ของเขานี้ก็เก่งเหมือนกันนะมีทั้ง ท่าจับท่า strike ท่าปล่อยพลังนะ มีมิดด้วย แถมยังติดไฟด้วย ก็ค่อนข้างจะเก่งนะสำหรับฮิโอริ ก็เป็นสาย balance นะ balance สีม่วงก็ค่อนข้างจะเก่งอยู่ ส่วนตัวต้นๆนะที่อยู่ในใจผมนะ ก็เป็นเคียวนะ เป็นเคียว สายหมัดสีทองมีทั้งอูรี่ก็ท่าไฟทางเขาก็ เยอะลูกเล่นเยอะนะทั้งปล่อยพลังทั้งจับแล้วก็ทั้ง strike นะ ก็5ตัวละครนี้สามารถเปลี่ยนเป็น EX ได้หมดเลยนะ สำหรับคลาส B นะคลาส B แล้วก็มาที่คลาสต่อไปนะแบบไปแบบเร็วๆรัวๆเลยนะ ก็เป็นคลาส A นะ คลาส A นี้จะเป็นพวก Collabo นะก็SS ไป EX ได้นะ ไป EX ได้ ก็มาที่อันนี้กันเลย Horror ถ้าผมออกเสียงผิดหรือพูดผิดผมขออภัยนะผมติดจากพวกปีศาจให้ผมฟังจนติดหูอ่ะ ทางร้านนะก็สายสีเขียวนะ balance สีเขียวก็ ถึงเขาจะมีสถานะติดหิมะกัดแต่ผมมองว่าไอ้พวกที่ยังไงอ่ะ ถ้าไม่เป็นสายหมัดหรือเก่งหรือตีแรงจริงอ่ะ ถ้า skill 3ของเขาอ่ะถ้ามันเป็นท่าสลับอย่างเงี้ยสลับ skill อ่ะถ้าเอาไปใช้จริงใน PVP อ่ะเดี้ยงนะ <laughs> เดี้ยงคือถ้าหากว่ามาเล่นเปลี่ยนสายเปลี่ยนท่าอยู่แต่ว่าตัวเองยังไงอ่ะไม่ถึกพออ่ะหรือไม่แรงพออ่ะ เล่นยากครับบอกตรง แต่ว่าใน PVE นี่คือถ้าลุยด่านปกตินี้ก็พอไหวนะ ผมก็เลยว่าจัดให้เขาอยู่ท้ายๆหน่อยด้วยกันท้ายๆหน่อยแบบไม่น่าเกลียด <laughs> ก็มาที่อีกคนนะอันนี้ก็เป็นอลิสนะอลิสา เทคเก้นนะ ของเขาเป็นป้องกันสีแดงผมมองว่าค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันนะถ้าแต่ก็เหตุผลเดียวกับฮังรานนะ คือ <laughs> ถ้ามาเล่นเปลี่ยนท่าเปลี่ยนสายเปลี่ยนการโจมตีอยู่เนี่ย ปวดหัวมันไม่ค่อยทันเพื่อนนะPVP เนี่ยเอาไปหาเล่นนะอย่าไปหาทำPVP อ่ะแต่ว่า PVE เนี่ยโอเคเล่นขำๆได้สุขได้แต่เขาก็มีคุ้มกันหลายๆอย่างนั่นแหละคุ้มกันฟงกันไฟกัน ปรุงกันพิษนะ ก็ลองไปดูของเขาแล้วกันก็เล่นได้อยู่สำหรับน้องอลิสานะ แล้วก็ลุกนี้ <laughs> อยากจะมาพูดเหมือนกันแต่ก็ดูอันดับ2นะลุกเนี่ยก็ยังไงอ่ะ คือเขามีสถานะเหมือนกับว่าโฮลี่นะแล้วก็ สกัดการโจมตีครั้งแรกของอีกฝ่ายนะให้ติดมือแต่ตัวเองก็ถ้าบางครั้งโดนบึนเหมือนกันนี่ก็จบเพนะหรือจบหรือติดหวาดกลัวพวกเนี้ยมันก็มันกับแฟร์กันอ่ะไม่สามารถ เหียบตัวได้เหมือนกัน PVP ก็เล่นได้นะ PVE ก็เล่นดีแนะนำแต่ว่า ถ้าเอาไปลุยด่านแบบว่ากิลจริงๆอ่ะตัวค่อนข้างจะบางนะไม่ค่อยเท่าไหร่พูดง่ายๆว่าลุกไม่ค่อยเท่าไหร่ ส่วนตัวเด่นๆเลยที่ผมชอบนะเอ็มไบสันนะเอ็มไบสันก็มาจาก Street Fighter นะ อันนี้ส่วนตัวผมมองว่าเยียแกค่อนข้างจะถึกนะ ถึกไม่ว่าถึงจะตีเบาหน่อยแต่ก็มีสถานะติดพิษและมืดมิดอยู่ แล้วคือยังไงอ่ะถ้าเล่น PVP อ่ะลูกเล่นของแกทำให้ลายตานะจับทางยาก จับทางยากจริงๆและถ้าเอาไปลุยกิวนี่ก็คือได้นะมีติดพิษมีมืดมิดอยู่ก็โอเค ถ้าจะปั้นเป็นEX แดงแดงแจ๋เลยอ่ะก็เล่นได้นะผมชอบนะเอ็มไบสันอ่ะแรกๆอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่พอผมเล่นไปเล่นมาติดใจนะของเขาลูกเล่นตลกดีเว็บไปเว็บมา <laughs> ตามลายอย่างนั้นแหละ โอเค อ่ะมากันที่คลาสสุดท้ายนะแต่ไม่ท้ายสุด สำหรับคลาส S นะคลาส S ก็เป็นพวก EX แท้แล้วเป็น EX แท้ๆจริงๆต้นกำเนิดเลยนะ อันนี้มาที่ตัว ท้ายๆนะตัวแบบว่าผมมองว่าเฉยๆนะ ตัวหลงหรือ ยังไงอ่ะบางคนบอกว่า อูหลองประมาณเนี้ยอันนี้ผมอยากเรียกเป็นภาษาแบบว่าสากลที่เขาแปลมาให้นะเดี๋ยวเผื่ออาจจะสับสนกันว่า ตัวไหนวะ ซึ่งผมก็เคยมีประสบการณ์นะเรียกชื่อผิด <laughs> อันนี้ผมก็ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปก็ปรับปรุง ก็ขอเรียกว่าตัวหลงแล้วกัน คือของเขา ถึงมีสถานะมืดมิดหรือ super armor ก็เถอะแต่ว่าผมยังมองว่าท่าของเขาไม่ค่อยหวือหวานะ ไม่ค่อยวับไปวับมาถึงจะเป็นผีวิญญาณปีศาจนะแล้ว ถ้าโจมตีเขาบางท่ามันเหมือนกับโจมตีอยู่กับที่อ่ะไม่ค่อยเคลื่อนที่อาจจะอ่านทางได้ง่ายนะ ถ้าเป็น PVP นี้ อาจจะเล่นดีบางคนนะแต่ต้องฝึกหัดหน่อยต้องหัดเล่นเขาหน่อย ผมก็ยังไม่ได้เข้ามานะแต่ว่าก็อาจจะไม่ค่อยเจอใน PVP บ่อยเพราะว่าเหมือนกับเขายังอ่อนๆอยู่อ่ะ ก็เป็นตัวล้างท้ายด้วยกัน กับตัวหลง แล้วก็มาอีกคนนี้แอนเจ้า นี่ผมก็มองก็ค่อนข้างจะเก่งนะคือทางเขาอ่ะ วับไปวับมาลุกเล่นหลากหลายแต่ว่ายังไงอ่ะ เหมือนกับยังไม่โดนเท่าไหร่อ่ะเป็นท่าจับผสมมากอ่ะบางครั้งอ่ะบางท่าถ้าจำบางจังหวะจับไม่ติดนี่ก็คือจบนะ <laughs> จบผมมองว่าอย่างนี้นะถึงจะมีติดหญิงติดหญิงนะแต่ว่ามันก็เล่นยากอยู่ดีนะ แล้วก็ท่าของเขาท่าสีรุ้งอ่ะหายากด้วยมันมีไอ้ใช้น้อยถ้าไม่สุ่มจากตู้จริงๆนี่คือว่าจบ สำหรับแอนเจิลนะ แล้วก็มาอีกคนนี้ชเวงบอลแกพิตตี้นะพิตตี้ชเวง ถ้าเขานี้โอ้ค่อนข้างจะโหดนะลุกเล่นแบบว่าเว็บไปเว็บมากะจังหวะ แบบว่าให้ตรงปงเป้าหมายได้ด้วยแต่ว่าเหมือนกับยังไงอ่ะ การหายากการสุ่มการพวกนี้ก็ยังลำบากอยู่ดี ถ้าบางท่าก็อาจจะหลบง่ายนะ ตรงปุงตรงเป้าเหมือนถ้าพายุบางนี้บางครั้งมันอาจจะ ถ้าหลบได้เขาก็อยู่กับที่นะแต่ไม่บางท่าจะติดตามนะ ของเขาก็ค่อนข้างจะเล่นดีสำหรับชเวมันแกพิตตี้นะ แล้วก็มาอีกคนนึงก็เป็นชุนลีนะอันนี้ผมขอไปไวๆหน่อยเพราะว่ามันยังไงอ่ะ มันเยอะตัวละครเยอะ ชุนลีนะของเขามีสนะหิมะกัด แต่ผมก็มองว่าสาย balance ยังไงก็อาจจะไม่สู้สายหมัดนะ ผมก็เลยว่าเอาเป็นรองๆด้วยกันแต่เขาก็เล่นดีเล่นได้แต่บางครั้งถ้าเจอสาย balance ด้วยกันอ่ะก็จะมีการบล็อกกันอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างจะดีนะอาจจะสู้ยากนิดหน่อย สำหรับชุนลีสายสีน้ำเงินนะ balance อันนี้ก็มาที่สายหมัดของเรานะริวนี้แรกๆมาผมมองว่าเป็นตัว PVP ตัวค่อนข้างจะดีนะ แต่เล่นไปเล่นมามันมีอยู่ท่าหนึ่งอะตอนเราตีกิวอะที่ติดสนะไฟช็อตอะมีสนะไฟช็อตอะไอ้ท่าที่สองอะ มันเป็นท่าตัด skill ของเราเองอะคือทำให้อีกฝ่าย ตัดของท่าฟ้าผ่าหรือท่าไฟช็อตไปซะเลยอะ คือทำให้เราเสียเปรียบอะแต่มันจะมาเน้นเอาช่วงเพิ่มเกรดนะ เป็นการท่าที่ทำให้เราเพิ่มเกรดแต่ตัดไอ้สานะไฟช็อตไปผมเลยมองว่าริวนี้ drop ลงมาถึงเป็นสายหมัดนะ แต่เขาก็เล่นได้นะเล่นได้อยู่โอเคเล่นได้อยู่แต่ว่าผมมองว่าบางครั้งก็ตัวบางไปหน่อย ถ้าไม่ปั้นให้หวาวจริงๆนะไม่ปั้นให้แดงบวกจริงๆอ่ะยาก เล่นยาก มาก็อีกคนนึงก็โครเน่ สำหรับโครเน่นี้ก็ยังไงอ่ะถือเป็นสายเกาะไปป้องกัน แต่เหมือนกับท่าเขายังไม่สุดน่ะ ถ้าเทียบกับ BS ที่เป็น เนมเลดอ่ะเนมเลด BS ถ้าว้าวกว่านะถ้าดีกว่านะคือมีทั้งพุ่งไปหน้าปล่อยพลังเต็มสนามพวกเนี้ย แต่ว่า ยังไงโครนี่เขานี่เป็นท่าชาร์จคือชาร์จอยู่กับที่แต่ว่า เหมือนมันยังไม่สุดนะมันยังยิงไม่โดนทั้งสนามนะคือ เราสามารถหลบหลีกยังได้อะแต่ของเขาเล่น PVE นี่คือค่อนข้างจะมันนะแต่ PVP นี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคนเอามาใช้อะแต่ก็มีมั่งอยู่ยังพอเล่นได้อยู่สำหรับโครนี่ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็เชอร์มี่นะ เชอร์มี่เป็นตัวละครที่ว่าเล่นง่ายเล่นสนุก แต่ถ้าจับมากไปหน่อยแต่ว่า ก็มีความคืออยู่ <laughs> ก็เล่นได้แล้วก็ท่าเขายังไงอ่ะท่าก็ สีรุ้งอ่ะท่าทำเกียรอ่ะ ก็ยังหาให้อยู่นะสามารถล้างตู้ปกติเพื่อจะหาท่าเขามาใช้ได้อยู่นะก็เป็นตัวละครที่ว่า มือใหม่ควรจะมีติดไว้นะสำหรับเชอร์มี่นะ รู้สึกว่าเป็นสีแดงสายหมัด เชอร์มี่เล่นได้อยู่ แล้วก็มาอีกคนนึงก็ฮังรา อันนี้ฮังรานี้ก็คือว่า ผมมองว่าถึงจะเขาเป็นสีน้ำเงินแต่มีท่าสลับ skill พวกเนี้ย เขาก็ยังตีแรงอยู่เพราะเขาเป็นสายหมัด พุ่งตรงถ้าเจอกับพวกที่ว่าเป็นแดงสีแดงกรอบแดงพวกเนี้ย เป็นสายสีแดงป้องกันหรือสายสีแดง balance เนี้ยบางครั้งแพ้สายธาตุอ่ะแพ้ธาตุสีอ่ะ โจมตีทีเดียวเขาตายนะ อีกศัตรูอีกฝั่งตายเลี่ยงเลยอ่ะ ของเขาก็เล่นได้ทั้ง PVP แล้วก็ PVE นะ ก็เห็นค่อนข้างจะบ่อยนะคนเอามาใช้บ่อยแต่ว่าต้อง เล่นให้ชำนาญพอตัวนะถึงจะเข้าใจ skill ของเขาอะนะ ผมมองอย่างนี้นะ แล้วก็มาสายหมัดอีกคนนึงก็เคียว EX อันนี้คือยังไงอ่ะ ของเขาเป็นท่าชาร์จนะ ท่าชาร์จที่ชาร์จยิ่งนานก็ยิ่งแรงอ่ะ แต่ว่าเหมือนกับมันจะแพ้พวกสายปล่อยพลังอ่ะแต่ถ้าเจอพวกสไตล์ที่ว่าเป็นท่าประชิดอ่ะ ยังไงเคียวเขาก็ยืนหนึ่งนะเขาชนะได้เขาพลิกได้ ไอ้ผมมองว่าเคียว EX สีแดงก็ค่อนข้างจะดีนะสมัครดีเลยแหละ แล้วก็มาอีกคนนึงอาคุมะ อาคุมะนี้ผมมองว่าเขาก็ค่อนข้างจะโอเคนะเล่นไปเล่นมาอาจจะเก่งกว่าริวนะ คือเก่งไม่เก่งไม่รู้อ่ะไอ้ท่าปล่อยไฟของเขาท่าแรกอ่ะ skill หนึ่งอ่ะ บางครั้งผมปล่อยรัวๆติดเป็น5-6 ครั้งอ่ะแบบว่าเรียวเรียวเรียวแบบว่าไม่ต้องนับ1 2 3 วิอ่ะปล่อยติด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 รัวๆอ่ะ แล้วของเขาอ่ะ PVE ก็ได้ PVP ก็ดีจัดว่าเป็นตัวต้นๆนะ แต่พอตัวละครมันเยอะผมก็เลยต้องปัดไง เพราะว่าเหมือนกับมันมีเทคเก้นมาแซงอ่ะ เทคเก้นมาแซงคิวถ้าเป็นช่วงยังเป็นช่วง street เหมือนเดิมอ่ะเขายืนหนึ่งนะ สำหรับอาคุมะ แล้วก็มาเป็นลูคัสสายป้องกัน EX อันนี้สีน้ำเงิน <laughs> เป็นตัวที่อยากได้ก็ได้ยากเหมือนกันเจอกับด่านนี่ปวดหัวเลยแต่ตอนนี้ผมได้ประมาณ2ดาวแล้วก็โอเคอยากจะปั้นให้เขาได้สัก3ดาวสัก3ดาวนะสัก3ดาวก็น่าจะเล่น บอสทีมไอ้ฐานทัพดีมอนได้แหละ แบบว่าใช้ทีม อันตรพานในสายตาคิมอ่ะอันตรพานในสายตาคิมแบบว่าเพิ่มฮิวไปด้วยอะไรประมาณเนี้ย ก็ มองว่าลูคัส ค่อนข้างจะดีนะ สายป้องกัน แล้วก็มาที่สายป้องกันอีกคนนึงนะสำหรับนีน่าเทคเก้นนะกรอบสีทองอันนี้ตัวแจกฟรีค่อนข้างจะโคตรดีเลย คือการดีไซน์ของเขาก็โอเคถ้าจับเปลี่ยนจากจับเป็นสไตล์เปลี่ยนจากสไตล์เป็นจับอะไรพวกเนี้ย ของเขาค่อนข้างจะได้สนุกนะ ถึงจะไม่มีท่าปล่อยพลังของเขาก็โอเค เป็นการพลิกแพลงลูกเล่นอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ท่าเดะหวังขา <laughs> ดีโอเคสนุกสนุกเป็นท่าว่า ได้อกได้ใจดีแบบว่าเตะทิ้ง อย่างเงี้ย แล้วก็ยังไงท่าไม้ตายยีของเขาอ่ะก็แบบว่านะดูแบบ ถึงจะเวียนหัวก็ยังตะกันตานะ <laughs> หมุนไปหมุนมาก็ชอบดี ของเขาค่อนข้างจะเล่นดีด้วยถ้าปั้น3ดาวได้นี่ถือว่าโอเคนะสำหรับนีน่า แล้วก็มาที่ลูคัส สีเขียวนะสายหมัดอันนี้ผมให้เป็นรองเลยลองจากใครเข้ามาดู ก็มองว่า เป็นท่ายิงบีมทางสายตาเลเซอร์นะ เหมือนกับจินกาสมะ หรือจินนั่นแหละ ผมมองว่าเขาค่อนข้างจะมาแบบว่า PVP อยู่น่าจะฟูดูคือเล่นได้ทั้ง PVE และ PVP เป็นตัวที่ว่าสับ skill รี skill ค่อนข้างได้เร็วนะ ถ้าใครที่ปั้นเป็นแดงบวกกับพวกนี้ได้แบบว้าวเลยแหละโอ้โห แบบว่าพลาดจากกินมาถ้าได้เขามาก็พอๆที่กินนะ แต่เหมือนผมมองว่าการรี skill ของเขาอ่ะยังไม่เท่าเดวิลจินหรืออาคุมะนะ ที่ผมคิดว่าที่มันแซงหน้าอาคุมะมาก็เพราะมันเป็นตัวใหม่ <laughs> มองอย่างนี้นะ สำหรับลูคัสนะ ลูกันก็ประมาณเนี้ย ส่วนยืนหนึ่งของผมในใจผมนะ อันนี้ก็เป็นเดวิลจินนะ คือของเขาอ่ะมีทั้งท่าชาร์จ และถ้าปล่อยพลัง beam ทางสายตาดวงที่3อ่ะอย่างรัวๆเลย รัวๆรัวๆเลย และบางครั้งนะ skill หนึ่งของเขาอ่ะถ้าสวยหมัดอ่ะ คือสามารถสับ skill รีเหมือนกับท่า2 skill ปล่อย beam ทางสายตาได้ด้วยอ่ะ ถึงเขาจะเป็นพวกโจมตีแบบกายภาพนะ คือไม่มีสถานะติดนู่นติดนี่นะ แต่ของเขาก็ค่อนข้างจะแรงอยู่ดีอ่ะแล้วก็เร็วแล้วก็แรงอยู่ดีอ่ะ โดยเฉพาะไอ้ skill ที่2อ่ะนะ ถ้าคุณทำคุณเวลาดีๆอ่ะโอ้โหติดที่เป็น10อ่ะ ยิงยิงเอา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 จนเหนื่อยอ่ะกดกันเหนื่อยอ่ะ แล้วก็ท่าที่1เหมือนกันนะ มันจะออกคล้ายๆกับท่าที่2แหละแต่เราเป็นการเสยนะ แล้วก็เป็นการพุ่งตัวไปเสยนะ แบบว่ายังไงอ่ะ สามารถรัวได้นะ ไอ้เรื่องซุปเปอร์ armor ไม่ต้องห่วงครับของเขาติดมีอยู่แล้ว EX ไม่พลาดหรอกครับ ถึงไม่มีเกราะก็เถอะ ได้มีการฟื้นฟูพลังด้วย ยูด้วย และถ้าหากว่าได้ เลโอน่า BS นะ เป็น supporter อ่ะโอ้โหโคตร PVP ครับโคตร full อ่ะ คือตีฆ่าศัตรูก็วิวฆ่าศัตรูก็ฮิวอ่ะลองเอาไปใส่ดูไม่เชื่อ สุดยอดมาก ที่หนึ่งในใจผมเลย โอเคครับสำหรับคลาส S ก็จบไปแค่นี้นะครับ ผมก็มีทั้งหมดมาคุยแค่นี้สำหรับ 5 คลาสนะ ก็ ใครมีการติชมอะไรยังไงก็คอมเมนต์มานะครับ ก็ขอโทษที่ผมหายไปหลายวัน เพราะว่าพอดีว่าผมไปเตรียมเนื้อหามาแล้วก็ไปคิดหนักคิดมากไปหาภาพนู่นนี่นั่น มาทำแบบว่าจัด เป็นนั่นอ่ะ เป็น guideline อ่ะว่าประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วก็หากว่าใครที่ฟังผมไม่เข้าใจอ่ะผมก็ขออภัยเหมือนกัน แต่ผมจะเอารูปเนี้ยที่ผมทำเป็น จัด tier ไปติดที่ช่องชุมชนนะเผื่อให้ดูอีกที เดี๋ยวผมขออัดคลิปตัดคลิปเรียบร้อยก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องผม ฮะ จังหวะนี้ก็จากลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย